สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดธรรมะเรื่อง ผู้เห็นการดับย่อมไม่หลงการเกิด จุดเริ่มของผู้ไม่หลงการเกิด คนส่วนใหญ่วิ่งเข้าหาการเกิด โดยไม่รู้เลยว่า ทุกความเกิดคือประตูของความดับ เราถูกสอนให้ไขว่คว้า ตั้งแต่ลืมตาดูโลก เราถูกปลูกฝังให้ดิ้นรนเพื่อความสำเร็จ เพื่อชื่อเสียง เพื่อทรัพย์สิน เพื่อชัยชนะ แต่มีเพียงไม่กี่คนบนโลกที่มองทะลุผ่านม่านมายานั้น แล้วหยุดถามกับตัวเองว่า ทั้งหมดนี้เพื่ออะไร พระพุทธเจ้าคือผู้หยุดวิ่ง และหันกลับมามองจุดจบ ขณะที่คนทั้งโลกกำลังแย่งกันเกิด พระองค์กลับทรงเลือกจะมองการดับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของธรรมะ ธรรมะที่แท้ไม่ได้เริ่มที่การเสกสรร แต่มันเริ่มที่การเห็นความจริงที่ไม่ปรุงแต่ง ชีวิตที่หมุนอยู่กับวงล้อของความเกิด คนส่วนใหญ่คิดว่าความสำเร็จคือความสุข แต่นั่นคือกับดัก เพราะอะไรที่เกิดขึ้น ก็มีวันตกต่ำ อะไรที่พุ่งสูง ก็มีวันร่วงลง สิ่งที่เราเรียกว่าความสำเร็จในโลก แท้จริงคือเพียงคลื่นชั่วคราว ในมหาสมุทรของสังสารวัฏ เกิดคือทุกข์ ไม่ใช่เพราะล้มเหลว แต่เพราะเกิดมันแปลว่าต้องดับ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ผู้ใดเห็นความเกิด ผู้นั้นย่อมเห็นทุกข์ เพราะแม้จะอยู่จุดสูงสุดของโลก ก็ยังต้องกลัวการสูญเสีย แม้อยู่บนยอดเขา ก็หนีแรงโน้มถ่วงไม่ได้ เห็นการดับไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการพ้นโลก หลายคนเข้าใจผิดว่า การสอนเรื่องการดับคือความสิ้นหวัง แต่ไม่ใช่เลย ผู้เห็นการดับคือผู้มองเห็นความจริงสูงสุด ความจริงที่พาเราออกจากวงจร ความจริงที่ไม่ยึดติด ไม่หลงกล พระพุทธเจ้าไม่สนับสนุนให้เราหนีโลก แต่ให้เรามีปัญญาเห็นว่า โลกนี้มีใช้ที่พึ่งได้ เห็นการดับเท่ากับเห็นทางออกจากกับดัก ไม่หลงการเกิด เท่ากับไม่หลงตัวตนปลอมๆที่โลกสร้างขึ้น ปัญญาคือดวงตาที่เห็นการดับ เมื่อใดที่จิตมีปัญญา เมื่อนั้นแหละค่ะ เราจะเริ่มเห็นความจริงทีละชั้น ไม่ใช่เพราะโลกสว่างขึ้น แต่เพราะจิตเราหยุดเพ้อ การเกิดคือภาพลวงตา การดับคือการตื่น ตื่นจากอะไร ตื่นจากความฝันว่าชีวิตนี้มีตัวตนแน่นอน ตื่นจากการวิ่งหาอนาคตที่ไม่มีวันมาถึง ตื่นจากการจมอยู่กับอดีตที่ไม่มีอยู่จริง เมื่อปัญญาเกิด เราจะไม่วิ่งหนีความตาย แต่เราจะเข้าใจมัน เราจะไม่โกรธความเจ็บปวด แต่เราจะเรียนรู้จากมัน เราจะไม่ตกใจเวลาสูญเสีย เพราะเรารู้ว่ามันต้องเป็นแบบนั้น การดับไม่ใช่การตาย แต่คือการตื่น ความดับไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่คือจุดจบของความหลง ในสายตาคนทั่วไป การดับดูน่ากลัว เหมือนการหยุดทุกอย่าง เหมือนการจากลา เหมือนความว่างเปล่าที่ไม่น่าเข้าไปแตะต้อง แต่สำหรับผู้มีดวงตาเห็นธรรม การดับคือความโปร่ง เบา ไม่แบก ไม่ยึด ไม่หลงไหล คือการตื่นจากความฝันที่เคยเชื่อว่าจริง เมื่อเรายังไม่เห็นการดับ เราจะหลงคิดว่า ความรัก ความสำเร็จ ความสมหวังคือสิ่งที่ควรวิ่งหา แต่เมื่อเห็นการดับ เราจะเริ่มเข้าใจว่า ไม่มีสิ่งใดเลยที่ควรยึดถือ การเกิดคืออัตตา การดับคืออนัตตา ความอัตตาทำให้เราทรมาน อนัตตาทำให้เราหลุดพ้น ความทุกข์ของมนุษย์ทั้งหลาย มิได้เกิดจากสิ่งที่เราพบเจอ แต่เกิดจากความคิดว่า สิ่งนั้นเป็นของเรา เราไม่ทุกข์เพราะคำพูดคนอื่น แต่เราทุกข์เพราะคิดว่าเขาดูถูกเรา เราไม่เจ็บเพราะความผิดหวัง แต่เจ็บเพราะมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดว่าเราควรได้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนเสมอว่า สิ่งทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน เมื่อเห็นความดับของอัตตา เราจะไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเอาชนะใคร ไม่ต้องแบกสิ่งใด และเมื่อเราไม่หลงว่ามีเรา เราก็จะไม่กลัวการไม่มีเรา ผู้เห็นการดับจะไม่ถูกสั่นคลอนแม้โลกถล่ม ธรรมะที่แท้ไม่ได้ให้เราหนีโลก แต่ให้เรายืนอยู่ในโลกโดยไม่สั่นไหว ลองคิดดู จะเป็นยังไงถ้าเราทำดีมากๆแต่ไม่ได้รับคำชม ถ้าเราพยายามสุดชีวิตแต่ก็ยังพ่ายแพ้ ถ้าเรารักสุดหัวใจ แต่สุดท้ายต้องแยกจากกัน คนส่วนใหญ่จะเสียใจ บางคนฟูมฟาย บางคนเกลียดตัวเอง บางคนหมดศรัทธาในความดี แต่นั่นเพราะพวกเขาไม่เห็นการดับ ผู้ที่เห็นการดับจะเข้าใจทันทีว่า ทุกอย่างแค่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องดึง เพียงแค่อยู่กับมันด้วยใจสงบ และนี่แหละค่ะ พลังของความว่างที่ไม่มีใครพรากไปได้ ดับแบบมีสติคือการฝึกจิตให้พ้นโลก สติคือดวงตา สติคือไฟฉายท่ามกลางความมืด และสติคือเครื่องมือสำคัญที่สุด ในการเห็นการดับ เมื่อมีสติ เราจะเห็นว่าอะไรเกิดขึ้นในใจ และเมื่อมีปัญญา เราจะปล่อยสิ่งนั้นได้โดยไม่ต้องฝืน เช่นเวลาความโกรธเกิดขึ้น ถ้ามีสติ เราจะไม่กลายเป็นโกรธ เราจะเห็นว่า มีความโกรธเกิดขึ้นในจิต แล้วมันก็ดับไป เมื่อเห็นบ่อยๆว่าทุกสิ่งเกิดแล้วดับ จิตจะเริ่มไม่หลงตาม และนี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าสอนให้ภาวนา ไม่ใช่เพื่อสงบแบบเปลือก แต่เพื่อให้เรารู้เท่าทันการเกิดดับ ในจิตของเราเอง การดับจึงคือการกลับบ้าน เราหลงทางกันมานาน ชีวิตคือการเดินทางกลับไปหาความว่าง ความว่างที่ไม่มีตัวตน ไม่มีเจ้าของ ไม่มีการเอาอะไรมาเป็นของเรา ที่นั่นไม่มีใครทำร้ายเราได้ เพราะเราไม่มีเราให้ทำร้าย ที่นั่น ไม่มีอะไรพรากไปได้ เพราะเราไม่ยึดถือสิ่งใดไว้เลย เมื่อถึงที่สุดของธรรม ผู้รู้จะพบว่า การดับไม่ใช่การตาย แต่คือการกลับบ้าน กลับไปสู่ธรรมชาติที่สงบ สะอาด สว่าง ขออนุโมทนาทุกท่านที่ฟังจนจบ หากเรื่องราวนี้พาใจคุณเข้าสู่ธรรมะได้สักครู่ เราถือว่าการแบ่งปันในครั้งนี้สำเร็จแล้ว หากเห็นว่าคลิปนี้มีคุณค่า ฝากแชร์ต่อไปยังผู้ที่อาจกำลังต้องการธรรมะในใจ พบกันใหม่ในเรื่องราวธรรมะชุดต่อไป ขอให้ใจคุณสงบเย็น เห็นธรรม อยู่กับปัจจุบันอย่างเบาสบาย สาธุ สาธุ สาธุ